ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับวันนี้นะครับเฮียมีกิจกรรมดีๆนะครับผมจากธนาคารกรุงศรีนะครับผมกรุงศรีลุ้นโชคฟีฟ่ามูลค่ากว่าสี่ล้านบาทนะครับเป็นยังไงนะครับก็สำหรับคนที่มีบัตรเครดิตของธนาคารกรุงศรีนะครับหรือว่าใครที่อยากจะกำลังมองหาบัตรเดบิตเครดิตนะครับของธนาคารกรุงศรีนะครับ สามารถลุ้นโชคกันได้นะมีการแจกรถนะครับมือถือแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับและของรางวัลอื่นๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลก่อนแล้วกันนะครับว่าเขาจะแจกอะไรบ้างนะครับก็จะมีหนึ่งรางวัลนะครับเป็นรถนะครับ Hyundai นะครับ CRETA นะครับสีขาวนะครับมูลค่า เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทหนึ่งรางวัลนะครับมูลค่า รวมมูลค่ารางวัลเนี่ย เดี๋ยวนะ บัตรเครดิตหนึ่งรางวัลนะครับแล้วก็บัตรเดบิตหนึ่งวันรวมไปสองรางวัลนะครับมูลค่ารวมกว่า หนึ่งล้าน แปดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับเขาจะแจกบัตรเดบิตหนึ่งบัตรเครดิตหนึ่งนะครับแล้วก็มีพวกมอเตอร์ไซค์นะครับสลิกนะครับวันนะครับผมก็จะแจกบัตรเดบิตสิบรางวัลบัตรเครดิตสิบรางวัลนะครับต่อไปก็จะเป็นมีเป็นมือถือนะครับ vivo X แปดสิบ ห้าจี นะครับมูลค่ารางวัลละ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เก้า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจำนวนสิบสามรางวัลถ้าเป็นบัตรเดบิตแต่ถ้าบัตรเดบัตรเดบิตจะแจกสามสิบรางวัลนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นหมวกนะครับแบรนด์ Adidas นะครับก็จะแจกหนึ่งร้อยรางวัลสำหรับบัตรเดบิตแล้วก็บัตรเครดิตหนึ่งเอ่อสองร้อยรางวัลนะครับรวมค่า สามแสน บาทนะครับผมเอ่อเงื่อนไขนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับผม เดี๋ยวนะ Lucky One Group นะครับอันนี้เขาจัดโดยอ่า Lucky One Group ผู้โชคดีนะครับ จะต้องรับผิดชอบเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรางวัลรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมแล้วก็จะต้องรับผิดชอบนะครับภาษีหักณที่จ่ายนะครับ หัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ณที่จ่ายนะครับของมูลค่ารางวัลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้รถหรือว่าได้มอเตอร์ไซค์นะครับคุณจะต้องเสียภาษี สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า จะต้องรับผิดชอบภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะครับจะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเป็นรางวัลอื่นนะครับจะเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็สำหรับใครที่ได้รางวัลนะครับก็ เท่าไหร่ล่ะ แปดแสนกว่าบาทอ่ะเออนะครับก็ก็ต้องเสียภาษี สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครได้รถมอเตอร์ไซค์นะครับก็จะเสียสองเสียภาษี สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะเสียหักค่าใช้จ่ายห้าแล้วก็เสียมูลค่าเพิ่มอีกเจ็ดนะครับส่วนถ้าเป็นมือถือเนี่ยจะเสียแค่เท่าที่อ่านดูนะเขาบอกว่า จะต้องเสียภาษีทางค่าใช้จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าคุณได้หมวกคุณก็ต้องจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคสำหรับใครที่อยากได้แล้วก็พร้อมที่จ่ายภาษีเอามาดูกันนะครับอย่างแรกเลยสมมุติสำหรับคนที่ยังไม่มีบัตรอะไรเลยนะครับบัตรกรุงศรีนะครับหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณสมัครบัตรเดบิตกรุงศรีนะครับ จัดให้นะครับลายฟีฟ่าเวอร์ถ้าคุณสมัครนะครับคุณก็ เราก็ต้องอได้ลุ้นทันทีนะครับของรางวัลสิบสิทธิ์นะครับก็คือถ้าคุณสมัครบัตร กรุงศรีเดบิตจัดให้ดีลายฟีฟ่าเวิลด์คัพ กาตาร์นะครับสองพันยี่สิบสองนะครับ Limited Edition นะครับจะต้องสมัครได้ที่กรุงศรี mobile app เท่านั้นนะครับคุณต้องไปสมัครที่กรุงศรี mobile app เท่านั้นคุณจะได้สิบสิทธิ์นะครับ บลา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 อ่านรายละเอียดเข้าไปนะครับ อย่างที่สองนะครับบัตรกรุงศรีเดบิตทุกประเภทนะครับบัตรเดบัตรกรุงศรีเดบิต ทุกประเภทนะครับผ่านสาขา ผ่านสาขาธนาคารหรือ แอป mobile นะครับกรุงศรี mobile app หรือสมัครที่กรุงศรี boarding card นะครับ สมัครกรุงศรี boarding card นะครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับคุณรับไปเลยนะครับห้าสิทธิ์คุณสมมติถ้าสมมติสมมติคุณสมัครผ่านคุณรับไปเลยห้าสิทธิ์นะครับ สาม มียอดใช้จ่ายเจ็ดร้อยบาทขึ้นไปต่อใบเสร็จ ด้วยบัตรกรุงศรีเดบิตทุกประเภทหรือกรุงศรี boarding card นะฮะผ่านช่องทางออนไลน์หรือเครื่องรับบัตรลุ้นรับสิทธิ์ลุ้นหนึ่ง หนึ่งสิทธิ์นะครับ สี่ บัตรเดบิตกรุงศรีวีซ่าทุกประเภทนะครับบัตรเดบิตกรุงศรีวีซ่าเฉพาะวีซ่าด้วยนะเออเพียงมียอดใช้จ่ายชำระเต็มจำนวนหรือผ่อนชำระครบ หนึ่งพัน บาทต่อ sales slip นะครับคุณรับไปเลยนะครับห้าสิทธิ์สำหรับลูกค้าใหม่ และรับสิทธิ์ลุ้นรางวัลหนึ่งสิทธิ์สำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ แต่ว่าต้องคุณต้องลงทะเบียนที่ U-Choice ก่อนนะครับ U-Choose ก่อนนะครับเออนะฮะถ้าเกิดว่าคุณลงทะเบียนในแอปพลิเคชัน U-Choose ก่อนนะครับก็สามารถที่จะ ใช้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 บัตรเครดิตเดบิตที่คุณมีอ่ะเอาไป รับหนึ่งสิทธิ์ได้นะพูดง่ายๆคือลูกค้าเก่าอ่ะ ลูกค้าเก่า เสียเยอะกว่า <laughs> เอ่อได้ได้ลูกค้าเก่าอ่ะได้สิทธิ์เยอะได้สิทธิ์น้อยกว่า เพราะว่าคนที่สมัครบัตรใหม่เท่านั้นถึงจะได้แบบสิทธิ์ทันทีหลังจากสมัครผ่านนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ แล้วก็คิดจะสมัครบัตรเดบิตเครดิตอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะใช้อยู่แล้ว ไปที่กรุงศรีนะครับ เพื่อที่จะลด ฮุนไดเพื่อจะลุ้นรถฮุนไดนะครับ หรือว่ามอเตอร์ไซค์สลิกวันนะครับ หรือว่า มือถือนะครับ vivo เอ็กซ์ แปดสิบ ห้าจี นะครับผม โอเคครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ